สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ ตามพระอาจารย์
แน่นอนว่าเจอเราสามคนที่ไหนอ่ะเราต้องพาไปตะลุยวัดไม่ก็เป็นป่าเป็นเขาแน่นอน แต่ว่าการไปของเราอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสถานที่ธรรมดาแน่นอนว่าต้องมีกิจกรรมพิเศษ แล้วก็วันนี้เราก็พาทุกท่านมาในงาน ปิดทองฝังลูกนิมิต แต
แท่ น
แต่แต่ยังไม่ปิดทองฝังลูกนิมิตวันนี้ กิจกรรมพิเศษกว่านั้นคือเราจะพาทุกคนเนี่ย exclusive มากไปดูพิธีเขาเรียกว่าเหมือนนั่งปรก ปลุกเสกมีดตัดหวายลูกนิมิตไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะการที่แบบเราจะมีเกจิพระอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยมาในงานแล้วท่านต้องมานั่งอธิษฐานจิตแล้วคิดดูว่ามีดตัดหวายลูกนิมิตเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
ครับแล้วเมื่อวานนะครับ ที่เขาจุดพลุอ่ะที่เรามาจุดพลุกันอ่ะ
เออ
มันคืออะไรครับ
อ๋อจะเราจะนิดนึงคือเมื่อวานอ่ะเราโชคดีมากที่พอเรามาถึงเนี่ยเนาะเขาก็มีการจุดพลุถวายการจุดพลุถวายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำในงานมงคลทำก่อนเริ่มงานมงคลเป็นการเฉลิมฉลองซึ่งงานตัดหวายลูกนิมิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นการมงคลเหมือนกันแล้วก็อานิสงส์พูดเลยแบบไม่ได้หาทำง่ายๆนะจุดพลุเพราะว่าไม่ใช่อยู่ดีเราจะเดินไปโอ๊ยขอจุดพลุไม่ได้ต้องติดต่อหาเอ่อหลายๆที่เพื่อจะแบบ
อืม อืม ใช่ อืมหน่วยงานราชการ
หน่วยงานราชการขออนุญาต
อืม
เนาะแต่เมื่อวานแน่นอนจ้าชิงหลงคลินิกของเราก็ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะซึ่งบอกเลย้ว่าเอ่ออานิสงส์ของการจุดพลุเนี่ยค่ะก็จะได้หลักๆเนาะที่ที่เราทราบกันมาหนึ่งก็คือเรื่องของชื่อเสียง
เย อืม
เนาะเอ่อทำให้ชื่อเสียงโด่งดังทำให้เป็นที่รู้จักในทางที่ดีนะจ๊ะไม่ใช่รู้จักในทางที่ไม่ดีเนาะอย่างที่สองบอกเลยว่าโอ้โหอันนี้เราเพิ่งเราเพิ่งรู้นะจริงๆว่าอานิสงส์ของการจุดพลุเนี่ยคือเมตตามหานิยม
อืม
ใครเห็นใครรักใครหลงอ่าไม่ค่อยมีที่ไหนเขารู้กันนะว่าการจุดพลุช่วยเรื่องนี้ได้
โอ้ยอย่างงี้แสดงว่าจุดเสร็จนี่คลินิกเราปังมากเลยใช่ไหม
ปังพูดเลยปังในทางที่ดีนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปตามดูกิจกรรมวันนี้กันค่ะ
โอเค
มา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  ทุกคนเมื่อกี้ที่เราเห็นกันไปเขานี่เขาเรียกเหรียญโปรยทานเนาะปกตินาคเนี่ยเขาก็จะโปรยทานให้เนาะก่อนเข้าไปทำพิธีอุปสมบทข้างในเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมมาต่อไปเร็ว
สาธุลูกสานี่บ้านชิงหลงคลินิกนะแพทย์แผนจีนข้างมอเกษตรเข้าสาธุ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์พอดีวันนี้ครับผมเห็นมีพระหลายองค์นะครับท่านมาอธิษฐานจิตหรือว่าเรียกว่าการนั่งปรกครับ
ท่านมา meeting อ่ะ
เขาท่านมาคิด ทีเนี้ยครับผมอยากรู้ว่าการนั่งปรกอะครับคือการนั่งทำอะไรและเพื่ออะไรเหรอครับ
วันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เป็นวันสำคัญของวัดสิริกาญจนารามซึ่งเราเองก็เป็นเรียกว่าเจ้าพิธีนะเจ้าพิธีก็ว่าได้นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพเมธาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีธรรมยุทธ์เจ้าวาดวัดสิริกาญจนารามเนี่ยท่านก็ให้เรานะเป็นเป็น
ครับ
นะเขาเรียกพระเนาะพระที่ดำเนินการพิธี
ครับ
หรือเป็นเจ้าพิธีก็ว่าได้ในวันนี้ทรงบารมีต่างๆมากมายวันนี้ท่านก็ได้มากันมานั่งปรกอธิษฐานจิตเนื่องด้วยวัตถุมงคลที่เราจะทำกันอยู่ตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องการที่จะเป็นที่ระลึกในการแจกงาน ในพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตในวันที่สามถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในคือในปีหน้า การที่เราเตรียมงานปิดทองฝังลูกนิมิตเราต้องเตรียมการกันเป็นหนึ่งปีในวันนี้ก็ดีเนี่ยก็คือเราจะต้องพุทธาภิเษก นะพุทธาภิเษกทั้งมีดหมอมีดตัดลูกนิมิตพระขันตัดลูกนิมิตก็ดีแล้วก็ของที่ระลึกในการที่ท่านทั้งหลายมานั่งปกอธิษฐานจิตเนี่ยก็คือเป็นการที่ท่านได้บรรจุบรรจุคมบรรจุพลัง
อืม
พลังงานในในความเชื่อนะของทางไสยเวททางเรื่องของครูบาอาจารย์แต่โบราณโบราณกาลนะ
ครับ
พันกว่าปีมีมานานแล้ว
อืม
ในการที่ท่านนะนะมีการอธิษฐานจิตอยู่สองแบบแบบหนึ่งใช้กำลังของตัวของตัวเองก็คือการใช้ฌานใช้สมาบัติใช้
อืม
อิทธิคุณของตัวเองที่มีนะอันดับที่สองก็คือการใช้ นะขอรัตนาบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะตรงนี้เนี่ยพระที่จะอาราธนาจะต้องเป็นพระที่เป็นอริยบุคคล
อืม
หรือไม่ก็ต้องเป็นพระโพธิสัตว์ปรมัตถบารมีขั้นสูงนะถึงจะอาราธนาบารมีของพระเจ้าได้สมเด็จพระสัมมาจะได้เต็มกำลังเลย แต่ถ้าพระรูปไหนนะที่ไม่ถึงก็จะทำให้กำลัง drop ลงไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารูปไหนก็ตามใช้อนุอิทธิคมหรืออนุภาพของตัวเองคือสมบัติของตัวเองเนี่ยก็จะทำให้นะพานุภาพเนี่ย เฉพาะเจาะจงอ่าอย่างเช่นคนนี้เป็นลูกเป็นหลานเป็นคนเนื่องด้วยบารมีเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจะจำเพาะแต่จะไม่กระจายกว้าง
อืม อืม
แต่บารมีพุทธเจ้าเนี่ยกระจายกว้างนะในครั้งนี้ที่เรานะพุทธาภิเษกในครั้งนี้ก็เพื่อเพื่อที่จะหนึ่ง พระพุทธาภิเษกเนี่ยหนึ่งเป็นการระลึกถึงความดีนะนี่คือพูดตามหลักของพระธรรมพุทธเจ้านะการที่เราได้ของได้อะไรกันไปเนี่ยมันเป็นการระลึกถึงความถึงบุญที่เราได้กระทำแต่ถ้า อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการขอรัตนาบารมีพระให้ ในการปกปักคุ้มครองรักษา จึงมีการนั่งปกอธิษฐานจิตในแต่ละจตุรทิศเนี่ยมีพระนั่งจตุรทิศก็คือหมายทิศทั้งสี่
ครับ
นะเพื่อนั่งปกอธิษฐานแล้วก็มีพระสวด
อืม
จะมีพระมหานาคมีพระสวดมีพระชยันโตเก้ามหานาคห้าที่จะสวดรัตนาบารมีพระพุทธเจ้าคุณของพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อีกทีหนึ่งแต่โบราณกาลมาแบบนี้แบบแบบหลวงนะที่เราเห็นกันในพิธีนี้คือแบบหลวง
อืม
ที่เราทำกันมาก็พูดง่ายๆว่า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วย กับคนที่ได้มีดตัดลูกนิมิตไปได้วัตถุมงคลไปเพื่อระลึกถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเป็นกรรมฐาน
ครับ
แล้วก็เพื่อ นะเพื่อที่จะเป็นเครื่องเป็นกำลังใจนะให้คนที่ได้ไปก็จะได้ระลึกถึงคุณพระแล้วก็เชื่อว่ามีมีกำลังใจในการที่จะดำรงเลี้ยงชีพของตนในโลกอันโหดร้ายในโลกที่รู้สึกว่ามีแต่ความวุ่นวาย
อาจารย์ครับขอความเมตตาช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวเกี่ยวกับ มีดตัดหวายลูกนิมิตหน่อยได้ไหมครับ
มีดตัดบ่าลูกนิมิต
ใช่
นะตรงนี้เราทำเป็นพระขันตัดบ่าลูกนิมิตจริงๆแล้วความสำคัญอยู่ที่อยู่ที่ลูกนิมิต
อืม
อ่าเพราะว่าลูกนิมิตเนี่ยเป็น อ่าเป็นเขตบอกเขตถึงสีมา
อ่า
สีมาเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นขอบเขตขันธสีมาเนี่ยสีมาเป็นเครื่องบอกว่าสามารถบวชพระได้ เสด็จพระพุทธเจ้าทรงให้อนุญาตว่ามีอะไรมีเสาเป็นทำด้วยไม้ทำด้วยจอมปลวกทำด้วยหิน หรือว่าอุทกะสีมาคือทำด้วยน้ำต้องสวดยัดใหม่อย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยสามารถบวชพระได้ อ่าเขาต้องมีถ้าบวชถ้าจะบวชพระได้ต้องมีสีมา ในลูกนิมิตนี้ก็จะเมื่อฝังไปปุ๊บเนี่ยบอกเขตนะว่านี่คือเขตที่จะทำเพื่อการบวชพระ เพราะคนที่จะบวชพระได้ต้องมีสีมา คือหนึ่งคือต้องสีมาถูกต้องสองต้องเขาเรียกว่าสมบัติของการบวชไม่มีสีมาบวชพระไม่ได้ แล้วสีมานี้ต้องอาศัยลูกนิมิต คนโบราณก็เลยคิดในใจว่าเป็นประเพณีนี่บุญนิยมละว่าถ้าจะสร้างโบสถ์สร้างอะไรต้องมีการฝังลูกนิมิตและก่อนจะฝังเนี่ยเขาก็ต้องมีการทำเลิกถือเลิกถืออะไรต่างๆมากมายนิมนต์พระมาสวดก่อนจะลงไปก่อนจะฟันเขาก็ต้องเอาพักเอาเอามีดตัดลูกนิมิตบางที่ก็เป็นขวานเป็นอีโต้มั่งอะไรมั่งก็พัฒนากันมาเรื่อยๆ แล้วก็เอาสาแหลกเอาอะไรเสาวันเสาเหล็กในการที่จะเป็นเป็นหวายใช่ไหมแล้วหวายเนี่ยมันเหนียวก็ต้องใช้มีดฟัน เออก็ต้องใช้มีดฟันเป็นหินนั่นหนักๆฟันปุ๊บพอหินร่วงปั๊บพระท่านก็จะสวด มาสวดเลยว่านี่คือสีมาทำด้วยอะไรทำด้วยหินปาซาดิเกนะอะไรเงี้ยทำด้วยหินนะแล้วพระก็จะสวดยติแหละ สุดท้ายก็จะเป็นโบสถ์โดยสมบูรณ์ และสามารถบวชพระได้และสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้ พวกเธอทำความดีเถอะพวกเธอไม่ต้องกลัวลูกนะเออเอาตามนั้นมีอะไรอีกไหม
สาธุครับ
ก็นั่นแหละอนุโมทนาสาธุนะ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ขอบคุณมาก
วันนี้พวกเราเนี่ยนี่เราถือว่าเป็นวันแรกของการที่เรานั้นประเดิมงานนะลูกนะงานปิดทองฝังนิมิตวันนี้ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเต็มเลยเทพไทยทีราก็มาเต็มเลยนะขออนุโมทนากับทุกท่านที่อุตส่าห์ช่วยเหลือการงานพระศาสนานะลูกนะที่ไม่ ที่ไม่เหลียวลำดูดีแล้วก็ที่ไม่ ไม่ทอดทิ้งกันมาโดยตลอดนะก็คือขออนุโมทนาขอให้ทุกท่านนะระลึกถึงความดีนี้ไว้นะเออแล้วก็ความดีเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้ท่านนะมีความเจริญแล้วก็ตัดอุปสรรคให้มีดหมอได้ตัดอุปสรรคเนี่ยให้หมดเลยนะให้ทุกท่านทำอะไรก็ทำได้โดยง่ายได้เงินก็ได้ง่ายๆเลย นะเออได้ง่ายๆคิดก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องไปพยายามเลยไม่มีความพยายามก็ได้เงินนะลูกนะทุกท่านทุกคนนะสาธุเออ
โหวันนี้คือแบบ
โอ้โห
จุกๆเลยพี่มุก
แน่นอะไรคะคุณปอน คุณได้วัตถุมงคลอะไรมาเอ่ย
เป็น วัตถุมงคลครับคือถ้าเกิดซูมมาใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าเป็นกระบองของท่านท้าวเวสสุวรรณ
อือหือ
แล้วเราก็ได้
แล้วแล้วแล้วไทยอะไรมาคะโอ้โห
อันนี้นะครับเขาเรียกว่า ธง
พิชัยสงครามยังพิชัยสงคราม
พิชัยสงครามนะครับอยู่ในพิธีพระอาจารย์ได้ให้เป็นขวัญกำลังใจนะครับเดี๋ยวกางให้ดูนี
นี่่อย่างสวยงามเนาะต้องบอกเลยว่าวันนี้กิจกรรมเราแน่นเนาะแต่เรามารีวิวกันหน่อยว่าเราได้ทำบุญอะไรไปบ้างในทริปนี้อย่างแรกเลยคือ
สวยไหม ครับ ตอนเช้าเนาะอืม
ถวายพลุอ่ะถวายพลุ
เมื่อคืนถวาย
ก็คือเมื่อคืนนี้
อ่า
พลุ
ตอนเช้ามาไล่มาเลยเนาะก็อ่ะบวชเณรเราก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ่บวชเณรกันเนาะแห่แบบสนุกสนานกันไปบวชเณรเสร็จปุ๊บทำไงต่อ
ใช อืม พิธี
อ่า
เอ่อ
อธิษฐานจิตให้กับมีดตัดหวายลูกนิมิต
อธิษฐานจิต อืม
พออธิษฐานเสร็จอธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บ
ก็จะเป็นพิธีหล่อทอง
ต่อกัน หล่อทอง
หล่อพระทองคำใช่ไหม
เอ่อใช่หล่อพระทองคำเนาะและวันนี้องค์ที่เราหล่อคือองค์สมเด็จ
องค์ปฐม
ปฐมซึ่งเขามีความเชื่อว่าถ้าใครได้หล่อสมเด็จองค์ปฐมอะเหมือนเราหล่อองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเป็นทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์ อืม
อันนี้คือเราก็เพิ่งรู้ในวันนี้เหมือนกันเนาะมันเป็นเหมือน
อืม
เป็นเคล็ด
เป็นเคล็ดนิดนึงเนาะซึ่งวันนี้เราก็ได้ทำบุญกันจัดเต็ม สุดๆเลยต้องบอกเลยว่าทริปนี้ อย่างที่เราแต่ที่รู้กันเนาะถ้าใครตามพระอาจารย์มาสักพักนึงแล้วนอนดึกตื่นเช้าจ้ะ
อืม
แต่แม้ว่าร่างกายเราจะเป็นยังไงแต่จิตใจวันนี้เรากลับไปโอ้โหฟูเต็มอิ่ม
เรียกว่าได้วิริยะบารมี
อานุภาพ
อืม
อืม
ของบุญที่ทำให้เราลืมเหนื่อย
อืม
ใช่จริงๆมันมันเหนื่อยมากแหละต้องบอกก่อนนะว่าการทำบุญใครคิดว่าโอ๊ยแค่มีตังค์เดินมาจ่ายตังค์ไม่ใช่นะจ๊ะคุณต้องใช้
อืม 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 ใช่บารมีมีมีสิบบารมีใช่ไหม
แดด ร้อนโอ้โหสารพัดวันนี้ต้องบอกเลยว่าหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะทุกคนทางทีมงานแล้วก็เราทุกคนเนี่ยนะก็ต้องขออภัยมาณ
อืม
ที่นี้ด้วยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราแนะนำสิ่งที่เราบอกกล่าวกันเนี่ยเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะถ้าหากใครชอบคอนเทนต์นี้
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่ช่อง
ซี อีโอสายบุญกับรายการตาม
ซี โอสายบน
ตาม
ตามพระอาจารย์เย
พระอาจารย์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เจอกั
้
คะ
นใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย